หัวข้อเรื่องเรื่องกับ อะไรห้องเดิม อาจารย์ก็จะให้ตัวแทนว่าที่ตามเราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนรู้ เมื่อกี้ของรายวิชาบูรณาการศาสตร์อิสลามกับบูรณาการศาสตร์ทั่วไป
พวกผมเข้าใจก็คือการผสมผสานศาสตร์ทั่วไป กับศาสตร์อิสลามเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ที่ดียิ่งขึ้น การใช้วิชา คณิตศาสตร์บูรณาการกับ วิชาคอรออิดเพื่อให้ได้ เพื่อให้ได้คำตอบที่รวดเร็วทันใจ และตรงประเด็น การสอนของโต๊ะครูสมัยก่อนหรือว่าการขยายความอัลกุรอานหรือว่าการขยายความหะดีษนบีนั้น ส่วนมากอุลามะจะใช้วิธีการขยายความโดยการบูรณาการกับศาสตร์ศาสตร์ทางภาษาอาหรับและศาสตร์ตรรกวิทยา
ตัวแทนของผู้หญิงนะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างวิธีการบูรณาการศาสตร์ในบริบทการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งเราจะกำหนดหัวข้อนะคะ เช่นหัวข้อคือหัวข้อที่เรากำหนดก็คือเป็นน้ำนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะบูรณาการวิชาวิทยาศาสตร์ก็คือเราสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของวงจรของน้ำแล้วก็คณิตศาสตร์การ เรื่องของการวัดน้ำปริมาตรของน้ำปริมาณของน้ำเป็นต้นนะคะ แล้วก็ภาษาไทยเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้นักเรียนเขียนเรียงความเรื่องของน้ำได้ค่ะ ส่วนศิลปะนะคะก็จะเป็นเรื่องของให้นักเรียนวาดภาพเกี่ยวกับน้ำสิ่งแวดล้อมแหล่งที่มาของน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ
และ ก็อาจารย์ก็ได้ให้ความรู้กับนักศึกษานักนักศึกษาก็ได้ความรู้จากอาจารย์แล้วก็จากพรรคพวกรวมต่างๆเราได้แล้วเราก็ใช้ประโยชน์ให้ กับสังคม ได้ใช้ได้ประยุกต์ใช้ ในกิจกรรมชีวิตประจำวันของเราอินชาอัลลอฮ์เราก็จะสลามะทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้าขอจบการ เรียนรู้การจัดการเรียนรู้รายวิชา บูรณาการศาสตร์อิสลามกับบูรณาการศาสตร์ทั่วไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์